ทองคำเรียกได้ว่าพุ่งขึ้นมา สองสาม วันติดแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปิดบวกได้จากความไม่แน่นอนทางด้านการค้านะคะ ซึ่งเข้ามาเป็นปัจจัยหนุนนะคะ ให้กับราคาทองคำนะคะ นอกจากนี้แล้วยังได้แรงส่งนะคะ จากการที่สกุลเงินดอลลาร์แล้วก็ตัวพันธบัตรนะคะ มีการอ่อนตัวลงมาด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนแหละว่าประเด็นตอนนี้เนี่ยตลาดนะคะ นักลงทุนเนี่ยกำลังจับตานะคะ ดูการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็ประเทศคู่ค้านะคะ ก่อนที่จะถึงดีลนะคะ ดีลที่กำหนดไว้หรือว่า deadline เส้นตายวันที่ หนึ่ง สิงหาคมเนี่ยแหละค่ะ ในส่วนของความไม่แน่นอนทางด้านการค้าตรงนี้นะคะ ก็ ระหว่างสหรัฐแล้วก็ประเทศคู่ค้าเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนนะคะ ที่ทำให้ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยนะคะ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แม้ว่าสหรัฐจะบรรลุนะคะ ข้อตกลงการค้ากับหลายประเทศ แต่ก็ยังพี่ใหญ่พี่เบิ้มอย่างทางด้านของ อี ยู เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้มีการตกลงกันนะคะ ทีนี้ สื่อนะคะ เขาก็มีการรายงานบอกว่าประเทศสมาชิกนะคะ ของทางด้าน อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปเนี่ยนะคะ จำนวนเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่กำลังมีการพัฒนานะคะ พิจารณาที่จะใช้เครื่องมือนะคะ ต่อต้านการบีบบังคับนะคะ เพื่อที่จะเป็นมาตรการตอบโต้ของทางด้านสหรัฐ ถ้าเกิดว่าการคุยกันจากนี้ไป